ก่อนรุ่งสางไม่กี่ชั่วโมง เสียงเครื่องยนต์จากแนวชายแดนด้านตะวันออกเฉียงเหนือ ลอยมากระทบโสตประสาทของหน่วยลาดตระเวนไทย บริเวณช่องเสม็ดเขตอำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์กลายเป็นพื้นที่ตึงเครียดตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา หลังมีกองกำลังติดอาวุธจากฝั่งกัมพูชา เคลื่อนพลเข้ายึดเนินยุทธศาสตร์ริมรอยต่อแดนอย่างเงียบเชียบ การละเมิดครั้งนี้ไม่ได้มาเพียงด้วยกำลังเท้า แต่ยังตามมาด้วยการเสริมกำลังอาวุธครบมือ บังเกอร์คอนกรีตถูกขุดฝังไว้ลึกใต้แนวป่ารกและทุ่นระเบิดกระจายตัวอยู่ทั่วพื้นที่ เหมือนกับกับดักที่รอเหยียบหน่วยรบไทยจากค่ายพระยอดเมืองขวางจังหวัดนครพนม ได้รับคำสั่งชัดเจนจากกองทัพภาคที่สอง ให้ดำเนินการผลักดันกำลังจากฝั่งตรงข้าม กลับไปยังพื้นที่ต้นทางโดยเร็วที่สุด หน่วยรบพิเศษในเครื่องแบบลายพรางทะมึนกระจายตัวเข้าหาจุดหมายอย่างเงียบงัน ด้วยการเดินเท้าฝ่าความมืดและหมอกเช้า แต่แค่ไม่กี่ก้าวแรก เสียงระเบิดจากทุ่นฝังดินก็ระเบิดดังสนั่นใกล้แนวขวา เกิดเปลวไฟและแปลบปนด้วยเสียงตะโกนเตือนระวังลูกคอ ระวังลูกคอ ลูกคอ ในสนามรบนี้หมายถึงหัวกระสุนขนาดเล็ก จากเครื่องยิงลูกระเบิดอัตโนมัติที่ถูกยิงซ้ำๆจากฝั่งกัมพูชา เป้าหมายชัดเจน ไม่ใช่แค่หยุดยั้งการรุกของทหารไทย แต่ต้องการปลิดชีพให้ได้ทันที มวลกระสุนตกกระทบพื้นดินแบบสุ่ม สร้างวงการยิงที่บีบบังคับให้หน่วยรบไทยต้องล่าถอยชั่วคราว แต่ก็แค่เพียงไม่กี่อึดใจ หน่วยสนับสนุนจากแนวหลังส่งเสียงตอบโต้ด้วยการยิงปืนเล็กยาวและระเบิดควันเพื่อปิดบังทัศนวิสัย เสียงของเครื่องยิงระเบิดแรงดันสูงจากฝั่งไทยดังกึกก้อง ปะทะกับบังเกอร์ของกัมพูชาที่สร้างไว้ล่วงหน้า ทหารศูนย์ช่างจากฝ่ายวิศวกรรม เร่งขุดร่องและเจาะจุดอ่อนของโครงสร้าง คอนกรีตแขนกลปั้นกำลังโยนระเบิดเข้าปากทางเข้าอย่างแม่นยำ ฝั่งตรงข้ามตอบโต้ด้วยเสียงปืนกลเบาแบบต่อเนื่อง ทั้งสองฝ่ายสู้กันกลางหมอก และเสียงสื่อสารที่สั่นไหวไปกับความกดดัน จากข้อมูลภาคสนาม พบบังเกอร์จำนวนมากที่สร้างโดยไม่ได้รับอนุญาตจากไทย อยู่ลึกใต้ดิน พร้อมช่องซุ่มยิง สายไฟฟ้า และอุปกรณ์ติดต่อวิทยุ องค์ประกอบเหล่านี้ไม่ได้สะท้อนเจตนาแห่งสันติภาพ หากแต่คือการเตรียมความพร้อมสำหรับสงครามในระยะยาว ภารกิจที่ยากที่สุดของวันนั้น คือการทวงคืนพื้นที่ยุทธศาสตร์ริมรอยต่อแดน โดยไม่ให้ประชาชนในเขตใกล้เคียงได้รับผลกระทบ การประเมินสถานการณ์แบบเรียลไทม์จำเป็นต้องแม่นยำ สัญญาณจากโดรนลาดตระเวนความสูงต่ำ รายงานจุดระเบิดที่ยังคงแฝงอยู่ในแนวร่องสวนหลายจุด ทีมถอดระเบิดต้องปฏิบัติพร้อมชุดเกราะหนักแบบเต็มรูปแบบ และเข้าตรวจสอบทีละตารางเมตร เมื่อถึงจุดชี้ขาด หน่วยเคลื่อนที่เร็วของไทย รุกประชิดแนวบังเกอร์หลัก เสียงคำสั่งจากหัวหน้าหน่วยแทบผ่านหูฟัง แยกแนวซ้ายขวา ยิงคุมรัศมี ห้ามให้มันถอนตัว พร้อมกับเสียงปืนลูกซองแบบเจาะเกราะดังขึ้นถี่ ท่ามกลางเสียงระเบิดแบบจุดต่อจุด บังเกอร์กัมพูชาเริ่มพังทลาย และเกิดกลุ่มควันพวยพุ่งออกมาอย่างต่อเนื่อง ฝ่ายตรงข้ามเริ่มส่งสัญญาณถอย ทิ้งอาวุธเบาไว้จำนวนหนึ่ง และเคลื่อนกำลังหนีลึกเข้าไปในแนวป่า ก่อนจะเงียบหายไปจากเรดาร์ กองกำลังไทยเร่งเข้าตรวจพื้นที่เคลียร์วัตถุต้องสงสัย ทั้งเศษอาวุธ กระสุน และระเบิดชนิดกดจุดภายในชั้นใต้ดินของบังเกอร์ มีแผนผังการซุ่มโจมตีสัญลักษณ์หน่วยรบจากฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของกัมพูชา และเอกสารการประสานงานที่ไม่สามารถระบุแหล่งที่มาแน่ชัด แม้จะเป็นชัยชนะที่แลกมาด้วยความเหนื่อยยาก แต่การทวงคืนช่องเสม็ดคือสัญลักษณ์ว่าไทย จะไม่ยอมให้ผู้ใดเหยียบย่ำอธิปไตยบนแผ่นดินของตน การปฏิบัติการของกองกำลังลูกพระยอดในครั้งนี้ จึงไม่ใช่เพียงการผลักดันศัตรูออกนอกเขต แต่คือการย้ำเตือนว่าทุกตารางนิ้วของชาติไทยเนี่ยมีคนยอมพลีชีพเพื่อรักษา เสียงสุดท้ายที่บันทึกได้ในวันนั้น ไม่ใช่เสียงปืนกลไม่ใช่เสียงระเบิด แต่คือเสียงของความเงียบ ความเงียบที่เกิดขึ้นหลังพายุ และทิ้งไว้เพียงรอยเท้าของผู้กล้า หลังการผลักดันฝ่ายตรงข้าม ถอยร่นออกจากแนวบังเกอร์หลัก พื้นที่โดยรอบบ้านหนองหญ้าแก้ว ได้เข้าสู่สถานะควบคุมโดยกองกำลังไทยอย่างสมบูรณ์ เสียงปืนเงียบลง เหลือเพียงเสียงหายใจแรงๆของทหารที่ผ่านสมรภูมิสดมาด้วยความกล้าหาญแม้บาดแผลจะยังซึมเลือด แต่ภารกิจสำคัญยังไม่จบลงในเช้าของวันถัดมาเนี่ยกองทัพภาคที่หนึ่งได้ส่งกำลังพลเข้าประจำจุดสำคัญ ใกล้แนวคอนเทนเนอร์ที่ฝ่ายกัมพูชาเคยใช้ เป็นฐานลอบยิง การเคลื่อนไหวเงียบเชียบในขบวนที่มีเพียงชายธงไตรรงค์และเสาธงเหล็กเลี้ยวสูงทำให้ทหารที่เหลืออยู่ เงยหน้ามองด้วยแววตาเคารพ นายทหารชั้นผู้ใหญ่ในชุดพราง เดินช้าๆไปยังจุดที่กำหนด เขาถือเสาธงไว้มั่นคง มืออีกข้างกุมดินของผืนแผ่นดินไทยแน่น สีหน้าสงบนิ่ง แต่แฝงไว้ด้วยความมุ่งมั่น ทุกก้าวที่ย่ำลงบนดิน คือสัญลักษณ์ของการทวงคืนศักดิ์ศรีทุกลมหายใจคือคำมั่นว่าจะไม่ยอมปล่อยให้ผู้ใดเหยียบย่ำอธิปไตยนี้ได้อีก เมื่อเสาธงถูกตั้งมั่นบนตู้คอนเทนเนอร์เก่า สีแดงขาว น้ำเงินของผืนธง ก็สะบัดไหวตามแรงลม ในยามเช้าดวงตาของเหล่าทหารจับจ้องขึ้นไปเบื้องบน ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีเสียงปรบมือ มีเพียงความเงียบที่หนักแน่นเกินกว่าคำพูด จะอธิบายได้หยาดเหงื่อและเลือดทุกหยด ล้วนแลกมาด้วยแผ่นดินนี้ ข้อความจากคำสั่งการของแม่ทัพใหญ่สะท้อนผ่านวิทยุสนาม ก้องไปในจิตใจของผู้ปฏิบัติหน้าที่ทั่วทั้งแนวชายแดนผืนธงที่ปักลงในดินไทยครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงสัญลักษณ์ของชัยชนะทางยุทธศาสตร์ แต่คือเครื่องเตือนใจว่าความเสียสละของผู้กล้าทุกคนไม่อาจให้ใครลบล้างได้ พื้นที่นี้เคยถูกครอบครองนานหลายปี โดยไม่มีหลักฐานใดชี้ว่าฝ่ายตรงข้ามมีสิทธิ์ในผืนดินแม้แต่นิ้วเดียวแม้จะไม่มีเสียงปะทะในขณะนั้นแต่บริเวณโดยรอบยังเต็มไปด้วยอันตรายจากวัตถุระเบิดหลงเหลือโดรนลาดตระเวนยังคงบินวนตรวจสอบความเคลื่อนไหวส่วนหน่วยวิศวกรรมเตรียมเข้ากำจัดสิ่งแปลกปลอมทั้งหมดเพื่อให้การปักธงครั้งนี้เป็นการเริ่มต้นของการฟื้นฟูไม่ใช่เพียงจุดสุดท้ายของสงคราม กองกำลังสนับสนุนด้านหลังเริ่มทยอยเข้าจัดระเบียบพื้นที่มีการติดตั้งเสาวิทยุสื่อสารการวางแนวตาข่ายเรดาร์พกพาและเตรียมระบบแจ้งเตือนการเคลื่อนไหวล่วงหน้าการควบคุมพื้นที่ต้องครบวงจรทั้งมิติทางบกทางอากาศและการสื่อสารทุกชั้นข้อมูลจะถูกประมวลเข้าสู่ศูนย์บัญชาการส่วนกลางทันทีหากเกิดสิ่งผิดปกติแม้เพียงเสี้ยววินาทีในขณะที่ฝ่ายไทยดำเนินการอย่างรัดกุมและรอบคอบฝ่ายตรงข้ามกลับยังคงส่งสัญญาณทางโซเชียลว่าพื้นที่แห่งนี้ยังเป็นของเขาท่าทีเช่นนี้สะท้อนชัดเจนถึงการไม่ยอมรับในอำนาจอธิปไตยที่ถูกต้องการปักธงของไทยจึงไม่ใช่เพียงการสื่อสารกับฝ่ายตรงข้ามหากแต่เป็นการส่งเสียงถึงประชาคมโลกว่าไทยจะไม่ยอมจำนนให้ใครรุกล้ำผืนแผ่นดินแม้แต่น้อย คลื่นข่าวลือเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างเงียบงันก่อนจะกระจายตัวรวดเร็วไปทั่วภูมิภาคเสียงกระซิบจากแหล่งข่าวชายแดนด้านตะวันออกเฉียงเหนือของไทยระบุว่าผู้นำกัมพูชาผู้ครองอำนาจมาอย่างยาวนานเกิดอาการทรุดหนักจากภาวะหลอดเลือดในสมอง ข่าวนี้ไม่ได้ถูกประกาศอย่างเป็นทางการหากแต่แพร่ผ่านเครือข่ายบุคคลที่คุ้นเคยกับภาษาและโครงสร้างอำนาจของกัมพูชาอย่างลึกซึ้งต้นทางของข้อมูลมาจากอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ผู้เคยทำหน้าที่เชื่อมประสานและแพร่ภาษาระหว่างสองประเทศมานานหลายปีข้อความที่เขาเผยแพร่ออกมาไม่ได้ใช้ถ้อยคำรุนแรงหากแต่ตั้งคำถามตรงไปตรงมาว่าเหตุใดผู้นำสูงสุดของกัมพูชาจึงหายไปจากเวทีสาธารณะในช่วงเวลาที่ประเทศกำลังเผชิญแรงกดดันรอบด้านนักวิเคราะห์การเมืองในไทยมองตรงกันว่าข่าวลือนี้อาจไม่ใช่เพียงเรื่องสุขภาพหากแต่เป็นสัญญาณของความเปราะบางในโครงสร้างอำนาจการหายตัวไปในจังหวะที่สถานการณ์ชายแดนตึงเครียดและแรงกดดันจากมหาอำนาจภายนอกเพิ่มสูงขึ้น อาจสะท้อนความพยายามหาทางลงที่ไม่ทำให้เสียหน้าในทางการเมือง คำว่าทางลงถูกหยิบยกขึ้นมาในบทวิเคราะห์หลายชิ้นเพราะในประวัติศาสตร์การเมืองกัมพูชาการอ้างเหตุด้านสุขภาพมักถูกใช้เป็นเครื่องมือเพื่อถอยออกจากตำแหน่งหรือหลบเลี่ยงแรงเสียดทานโดยไม่ต้องเผชิญหน้าตรงๆการวางตัวเช่นนี้ช่วยลดแรงปะทะภายในและเปิดพื้นที่ให้กลไกอำนาจชุดใหม่ขยับเข้ามาแทนที่อย่างเงียบเชียบแรงกดดันสำคัญที่เร่งให้สถานการณ์สั่นคลอนคือท่าทีของจีนที่เริ่มแข็งกร้าวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดจีนในฐานะผู้สนับสนุนทางเศรษฐกิจรายใหญ่ของกัมพูชาได้ส่งสัญญาณชัดเจนให้รัฐบาลพนมเปญจัดการกับเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติโดยเฉพาะกลุ่มหลอกลวงทางเทคโนโลยีที่ฝังรากลึกในหลายจังหวัดชายแดนการส่งตัวนักธุรกิจเชื้อสายจีนผู้มีอิทธิพลกลับไปดำเนินคดีในประเทศแม่ถูกมองว่าเป็นการยอมหักแขนขวาเพื่อรักษาความสัมพันธ์ระดับรัฐต่อรัฐ การตัดสินใจเช่นนี้ไม่เพียงกระทบผลประโยชน์ของกลุ่มทุนในประเทศ แต่ยังสั่นสะเทือนเครือข่ายอำนาจที่ผูกโยงกับฝ่ายการเมืองระดับสูงของกัมพูชาโดยตรง เมื่อแรงกดดันจากภายนอกประสานกับความไม่พอใจภายใน โครงสร้างอำนาจที่เคยดูมั่นคงจึงเริ่มปรากฏรอยร้าว ข่าวลือเรื่องอาการป่วยของผู้นำจึงไม่ใช่ประเด็นเล็ก หากแต่เป็นตัวเร่งให้ความไม่แน่นอนถูกพูดถึงในที่สาธารณะมากขึ้น ในมุมมองของฝ่ายความมั่นคงไทย สถานการณ์เช่นนี้ต้องถูกจับตาอย่างใกล้ชิด ความอ่อนแอของรัฐบาลเพื่อนบ้านอาจนำไปสู่การตัดสินใจที่คาดเดาไม่ได้ ทั้งในเชิงการทหารและการเมือง การใช้ปัญหาชายแดนเป็นเครื่องมือเบี่ยงเบน ความสนใจจากวิกฤตภายใน เป็นรูปแบบที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีต ขณะเดียวกัน การควบคุมข้อมูลข่าวสารภายในกัมพูชายิ่งเข้มข้นขึ้น การรายงานจากสื่อทางการมีลักษณะกำกวม หลีกเลี่ยงการกล่าวถึงอาการของผู้นำโดยตรง ความเงียบนี้กลับยิ่งกระตุ้นให้ข่าวลือแพร่กระจาย และทำให้ประชาชนในประเทศเริ่มตั้งคำถามต่อความโปร่งใสของรัฐบาล ฝ่ายไทยประเมินว่าหากโครงสร้างอำนาจในพนมเปญสั่นคลอนมากกว่านี้ อาจเกิดสุญญากาศทางการเมืองในบางช่วงเวลา ซึ่งเป็นจุดเสี่ยงต่อเสถียรภาพชายแดน การเคลื่อนกำลังโดยขาดการควบคุม หรือการปล่อยให้กลุ่มติดอาวุธระดับพื้นที่ ตัดสินใจเองอาจนำไปสู่เหตุปะทะที่ไม่จำเป็น ด้วยเหตุนี้หน่วยข่าวกรองของไทยจึงเพิ่มระดับการเฝ้าระวัง ทั้งการติดตามการสื่อสาร การเคลื่อนไหวของกองกำลัง และสัญญาณทางการเมืองจากกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง การวิเคราะห์ทุกชิ้นถูกนำมาประมวลเพื่อประเมินแนวโน้มล่วงหน้า ไม่ใช่เพื่อยั่วยุ แต่เพื่อป้องกันไม่ให้ความไม่มั่นคงจากฝั่งหนึ่งลุกลามข้ามพรมแดนในโลกของการเมืองระหว่างประเทศ ความเงียบมักดังยิ่งกว่าเสียงประกาศ ข่าวลือเรื่องอาการวูบของผู้นำกัมพูชา จึงไม่ใช่เพียงข่าวสุขภาพ หากแต่เป็นภาพสะท้อนของระบอบที่กำลังเผชิญแรงสั่นสะเทือนรอบด้าน และสำหรับไทย การตระหนักรู้ต่อสัญญาณเหล่านี้ คือเกราะป้องกันด่านแรกของความมั่นคงแห่งชาติ ท่ามกลางสถานการณ์ชายแดนที่ตึงเครียด คลิปวิดีโอจากฝั่งกัมพูชาก็เริ่มปรากฏในโลกออนไลน์อย่างต่อเนื่อง ชายคนหนึ่งในชุดลายพราง โพสต์คลิปขณะยืนบนหน้าผาด้านปราสาทพระวิหาร พร้อมกล่าวหาว่าถูกกองทัพไทยรุกราน ถ้อยคำในคลิปเต็มไปด้วยความเศร้า อ้อนวอน ขอรับบริจาคเงินเพื่อซ่อมแซมที่พัก ที่อ้างว่าเพิ่งถูกไฟไหม้จากการปะทะ เบื้องหลังของเขาคือแนวป่าที่ทอดยาวลงไปยังฝั่งไทย กล้องแพนลงช้าๆเพื่อเผยภาพทหารไทยกำลังลาดตระเวนอย่างสงบ ไม่มีเสียงปืน ไม่มีการยิงตอบโต้ ภาพทุกเฟรมกลับตอกย้ำข้อเท็จจริงว่า จุดที่ถ่ายนั้นอยู่ในเขตแดนไทยอย่างชัดเจน ข้อมูลจากฝ่ายความมั่นคงไทยยืนยันว่าคลิปดังกล่าวถูกบันทึกบริเวณแนวร้าวทางฝั่งตะวันตกของปราสาทพระวิหาร ซึ่งอยู่ในเขตที่ไทยควบคุมต่อเนื่องมานานหลายปี เส้นพิกัดจากดาวเทียมตรงกับแผนที่ที่ได้รับการรับรองในระดับสากล อินฟลูเอนเซอร์ชาวกัมพูชาหลายราย เริ่มทำคลิปลักษณะคล้ายกันอ้างความเสียหาย อ้างความจน อ้างความทุกข์ เพื่อเรียกคะแนนสงสารในโลกออนไลน์ ฝ่ายข่าวกรองไทยเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า สงครามภาพ ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อสร้างแรงกดดันทางจิตวิทยา และเบี่ยงเบนความสนใจจากความพ่ายแพ้ในสนามจริง ในทางยุทธศาสตร์ นี่ไม่ใช่การรุกแบบใช้กำลัง แต่คือการยึดพื้นที่สื่อด้วยข้อมูลเท็จ เมื่อภาพปลอมกลายเป็นอาวุธ ประเทศที่ถูกใส่ร้ายจำเป็นต้องตอบโต้อย่างมียุทธศาสตร์ ฝ่ายไทยจึงเปิดเผยหลักฐานตำแหน่งจริงของคลิป ใช้ภาพถ่ายดาวเทียมระดับสูง ผังแนวเร้า และพิกัดจากเรดาร์ภาคพื้น แสดงให้ประชาคมโลกเห็นว่า ข้อมูลจากฝ่ายตรงข้ามไม่มีมูลใดรองรับ ขณะที่ฝ่ายไทยยังคงตรึงกำลังตามแนวชายแดน พร้อมเฝ้าระวังความเคลื่อนไหวจากอีกฝั่งอย่างต่อเนื่อง จู่ๆก็เกิดปรากฏการณ์ผิดปกติจากช่องทางออนไลน์ของฝ่ายตรงข้าม คลิปวิดีโอที่อ้างว่าเป็นเบื้องหลังการก่อสร้างฐานทัพใหม่ในฝั่งกัมพูชา เริ่มเผยแพร่โดยไม่ผ่านการกลั่นกรองทางยุทธศาสตร์ ในภาพที่ถูกโพสต์ ทหารกัมพูชากลุ่มหนึ่งกำลังขุดหลุมขนาดใหญ่ ขนดินใส่กระสอบ และวางโครงเหล็กสำหรับคานคอนกรีตคำบรรยายใต้ภาพระบุชัดถึง ความหนาของผนังประมาณเท่าแขนคนสองคน ความกว้างราวเท่ากับความยาวรถกระบะ และความลึกพอให้ยืนได้ทั้งตัว สัดส่วนที่กล่าวอ้างเหล่านี้แม้จะดูคร่าวๆ แต่เมื่อวิเคราะห์ร่วมกับภาพถ่ายดาวเทียมจากหน่วยข่าวกรองไทย ก็เพียงพอจะร่างแปลนเบื้องต้นของโครงสร้างได้อย่างแม่นยำ ที่สำคัญกว่านั้น คือข้อความที่หลุดจากผู้เผยแพร่เองว่าภายในมีห้องประชาการใต้ดิน ลึกระดับชั้นเรือนจำและรองรับการโจมตีจากอากาศได้ ข้อมูลเช่นนี้ตามหลักยุทธศาสตร์ถือเป็นความลับสูงสุดไม่ควรเผยแพร่ โดยไม่มีการเข้ารหัสหรือจำกัดวงการเข้าถึง ฝ่ายไทยไม่ได้ตอบโต้อย่างรีบร้อน แต่กลับตั้งข้อสังเกตว่า คลิปดังกล่าวอาจสะท้อนจุดอ่อนร้ายแรงด้านความมั่นคงของฝั่งตรงข้าม การที่กองกำลังในสนามเผยข้อมูลยุทธวิธีด้วยตัวเอง ผ่านโซเชียลมีเดีย เป็นหลักฐานชัดเจนว่าระบบควบคุมข่าวสารในกัมพูชายังไม่มีประสิทธิภาพ นักวิเคราะห์ความมั่นคงของไทยเริ่มจัดเก็บข้อมูลทุกเฟรมในคลิป เพื่อสร้างโมเดลจำลองสามมิติของโครงสร้างบังเกอร์ จุดที่ใช้เหล็กข้ออ้อยเส้นใหญ่เกินมาตรฐาน จุดที่เทคานรับแรงผิดทิศ และตำแหน่งทางลาดที่อาจใช้เคลื่อนย้ายอาวุธ ล้วนถูกรวบรวมอย่างเป็นระบบ จากนั้นหน่วยเทคนิคทางอิเล็กทรอนิกส์ของไทยได้ตรวจสอบเสียงพื้นหลังในคลิป พบสัญญาณของเครื่องจักรกลหนัก รุ่นเฉพาะทาง ซึ่งสามารถใช้ระบุแหล่งที่มาได้ว่า บังเกอร์แห่งนี้ตั้งอยู่ไม่ไกลจากแนวชายแดนติดกับจังหวัดสระแก้ว เมื่อคลิปดังกล่าวถูกวิพากษ์ในวงกว้าง ชาวเน็ตไทยจำนวนมาก เริ่มตั้งคำถามกลับไปยังฝั่งตรงข้าม ตกลงจะโพสต์แผนที่ตำแหน่งด้วยเลยไหม หรือถ้าอยากให้ไทยเห็นก็บอกตรงๆว่าอยากทดสอบระบบเรดาร์เราคำแซวเหล่านี้แม้จะฟังดูตลก แต่สะท้อนชัดถึงความผิดพลาด ด้านยุทธการสื่อสารของฝ่ายตรงข้าม ในมุมมองทางยุทธศาสตร์ ข้อมูลทุกบรรทัดในคลิปคืออาวุธให้ฝ่ายไทยใช้วิเคราะห์ต่อยอด การที่ฝ่ายตรงข้ามละเลยหลักการปกปิดข้อมูล จึงไม่เพียงเป็นจุดอ่อนของป้อมบังเกอร์ หากแต่คือช่องโหว่ของทั้งระบบ กองทัพไทยไม่จำเป็นต้องตอบโต้ด้วยอาวุธ หากฝ่ายตรงข้ามยังคงโพสต์ข้อมูลลักษณะนี้ออกมาอย่างต่อเนื่อง เพราะในสงครามยุคใหม่การรู้ทันคือชัยชนะครึ่งหนึ่งแล้ว การเคลื่อนไหวเงียบๆบนถนนเลียบแม่น้ำในจังหวัดพระตะบองของกัมพูชาเนี่ยกำลังกลายเป็นสัญญาณเตือนภัยข้ามพรมแดน กลุ่มชายหญิงใบหน้าคลุมหน้าด้วยหน้ากากอนามัย หมวกกันแดดและแว่นตาดำ เดินลากกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่เรียงแถวออกจากอาคารสูง แปด ชั้น ที่ยังสร้างไม่เสร็จ ภาพนี้อาจดูธรรมดาสำหรับผู้ไม่ทันสังเกต แต่สำหรับสายตานักวิเคราะห์ความมั่นคง มันคือการอพยพเชิงยุทธศาสตร์ จากเครือข่ายสแกมเมอร์ข้ามชาติ หลังจากจีนเพิ่มแรงกดดันทางการทูตต่อรัฐบาลพนมเปญ โดยเรียกร้องให้จัดการกับขบวนการหลอกลวงทางไซเบอร์ ที่มีรากฐานมั่นคงในดินแดนกัมพูชามานานหลายปี จุดเปลี่ยนสำคัญคือการส่งตัวเฉินจื้อนักธุรกิจเชื้อสายจีน ผู้เป็นเจ้าของเครือข่ายระดับภูมิภาคกลับไปดำเนินคดีในประเทศแม่ การจับกุมครั้งนั้นไม่ได้ทำลายเครือข่ายทันที แต่ส่งผลให้เกิดการขยับตัวอย่างฉับพลันในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะพระตะบอง ซึ่งมีแนวชายแดนติดกับจังหวัดจันทบุรีของไทย ภายในไม่กี่สัปดาห์ มีการสร้างอาคารสูงผิดแบบการติดตั้งระบบสื่อสารภายใน และการเคลื่อนย้ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์จำนวนมากอย่างผิดปกติ แหล่งข่าวในพื้นที่ระบุว่า อาคารที่ถูกใช้เป็นฐานบัญชาการใหม่ของเครือข่ายดังกล่าว มีชั้นใต้ดินสำหรับเก็บแม่ข่ายข้อมูล และมีการติดตั้งเสาเรดาร์จำลองสำหรับลวงสัญญาณ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในขณะที่เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น ภาพถ่ายดาวเทียมจากฝ่ายไทยเผยให้เห็นว่ามีการเชื่อมต่อพลังงานและสื่อสารจากอาคารหลักไปยังอาคารโดยรอบในรูปแบบเครือข่ายวงปิด ลักษณะโครงสร้างนี้ตรงกับแบบจำลองที่เคยพบในศูนย์สแกมเมอร์ที่เมืองศรีนุวิลเมื่อปีก่อน ความน่ากังวลคือการที่เจ้าหน้าที่กัมพูชาระดับพื้นที่เอื้อประโยชน์ให้ขบวนการดังกล่าวดำเนินกิจกรรมอย่างเปิดเผย ไม่ว่าจะด้วยความตั้งใจหรือด้วยแรงจูงใจทางเศรษฐกิจ การปล่อยให้ศูนย์ควบคุมเหล่านี้ฝังรากลึกอยู่ใกล้แนวชายแดนไทย ย่อมก่อให้เกิดความเสี่ยงด้านความมั่นคงและความน่าเชื่อถือของภูมิภาคโดยรวมสำหรับประเทศไทย เหตุการณ์นี้คือคำเตือนชัดเจนว่าภัยคุกคามในยุคปัจจุบันไม่ได้มาในรูปของรถถังหรือเครื่องบินรบ แต่แฝงอยู่ในสายไฟเบอร์ออปติก แพ็กเกจข้อมูลและคำสั่งซื้อออนไลน์ที่อาจกลายเป็นกับดักความร่วมมือระหว่างไทยและจีน จึงต้องลึกซึ้งยิ่งกว่าที่เคย การแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวกรองแบบเรียลไทม์ การควบคุมช่องทางการเงินระหว่างประเทศ และการติดตามตัวบุคคลผ่านระบบชีวมาตรล้วนเป็นเครื่องมือที่จำเป็น ฝ่ายความมั่นคงไทยได้ตั้งหน่วยเฉพาะกิจ ร่วมระหว่างตำรวจเทคโนโลยีสารสนเทศ และกองทัพเพื่อเฝ้าระวังพรมแดนด้านตะวันออกอย่างใกล้ชิด พร้อมประสานกับหน่วยปฏิบัติการภาคสนามเพื่อตรวจสอบจุดเสี่ยงซ้ำซ้อน ภายใต้ภาพเงียบสงบของเมืองชายแดนที่ผู้คนยังดำเนินชีวิตตามปกติ ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในพระตะบองอาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ในภูมิภาคนี้ และสำหรับไทย ความเงียบนี้ไม่ใช่ความปลอดภัย หากแต่คือสัญญาณเตือนภัยที่ต้องจับตาอย่างเข้มงวด ในมุมหนึ่งของโรงเรียนเล็กๆ ริมแนวชายแดนที่ตำบลไทยสันติสุข จังหวัดสุรินทร์กำแพงปูนสีหม่นกลับกลายเป็นพื้นที่แสดงความจริงอันเงียบงัน ภาพวาดขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นเป็นรูปร่างเด็กหญิงในชุดนักเรียนกำลังอุ้มตุ๊กตาผ้าขาดขาดด้วยสีหน้าไร้เดียงสา เบื้องหลังคือเศษซากบ้านเรือนที่พังยับจากแรงระเบิด และแสงไฟลุกไหม้กลางค่ำคืน เด็กหญิงคนนั้นชื่อว่าน้องน้ำโขง เด็กหญิงวัยไม่ถึง สิบ ปี ผู้เสียชีวิตจากแรงปะทะของจรวดพิสัยกลาง ที่ยิงข้ามพรมแดนมาจากฝั่งกัมพูชาในช่วงเดือนกรกฎาคมของปีที่ผ่านมา ขณะหลบอยู่ในบ้านกับครอบครัว ร่างของเธอไม่ทันวิ่งหนีออกมาได้ทัน ก่อนแรงระเบิดจะพุ่งเข้าใส่ตัวบ้านโดยตรง เหตุการณ์ครั้งนั้นไม่ได้จบลงเพียงข่าวเศร้ารายวัน แต่ได้จุดประกายกลุ่มศิลปินอิสระ ภายใต้ชื่อไทยหัวใจรักชาติ ให้ลุกขึ้นใช้ศิลปะ ตอบโต้สงครามในอีกมิติหนึ่ง พวกเขาไม่ได้ถือปืน ไม่ได้ตั้งเวที ไม่ได้ปราศรัย หากแต่ใช้พู่กันเป็นอาวุธ ใช้สีเป็นเสียง และใช้กำแพงเป็นสนามรบของความจริง นอกจากภาพของน้องน้ำโขง ยังมีภาพของวีรบุรุษ ทหารกล้าจำนวน สี่สิบหก รูป ถูกวาดเรียงรายตลอดผนังโรงเรียน ห้องน้ำ แท้งเก็บน้ำ รวมถึงผนังรั้วด้านหน้า ทุกภาพล้วนถ่ายทอดจากใบหน้าจริงของผู้เสียชีวิต พร้อมคำบรรยายสั้นๆ ถึงภารกิจที่พวกเขาทำเพื่อแผ่นดิน การแสดงออกครั้งนี้ได้รับเสียงตอบรับอย่างกว้างขวาง ไม่เพียงจากประชาชนในพื้นที่ แต่ยังรวมถึงคณะกรรมาธิการด้านกฎหมายและความยุติธรรมแห่งวุฒิสภา ที่เดินทางลงพื้นที่ ตรวจเยี่ยมผลงาน พร้อมกล่าวชื่นชมว่านี่คือการตอบโต้ด้วยข้อเท็จจริงที่มองเห็นได้ เมื่อเปรียบเทียบกับพฤติกรรมของฝั่งตรงข้าม ที่ใช้สื่อสังคมออนไลน์สร้างเรื่องราวบิดเบือนกล่าวโทษไทยในทุกเหตุการณ์ และอ้างความเสียหายโดยไม่มีหลักฐาน ภาพวาดบนกำแพงจึงเป็นคำตอบอันเรียบง่ายแต่หนักแน่น ว่าใครกันแน่คือผู้ที่ตกเป็นเหยื่อ กลุ่มศิลปินใช้เวลาหลายสัปดาห์ในการเก็บรายละเอียด แต่ละภาพวางแสงเงาองศาและตำแหน่งแผลให้ตรงกับบันทึกของแพทย์สนาม รายละเอียดเหล่านี้ไม่ได้มีไว้เพื่อความสวยงาม หากแต่เพื่อไม่ให้ความจริงสูญหาย ในช่วงสุดท้ายของผลงาน เมื่อภาพทั้งชุดใกล้เสร็จสมบูรณ์ แสงแดดยามเช้าส่องกระทบผนังทำให้สีแดงของเปลวไฟและสีขาวของเครื่องแบบ เด็กนักเรียนยิ่งโดดเด่นมากขึ้น ความเงียบของพื้นที่กลายเป็นเสียงที่ดังก้องในใจผู้คนที่เดินผ่าน ศิลปะอาจไม่เปลี่ยนสมรภูมิ แต่มันเปลี่ยนมุมมองของผู้คน เมื่อความจริงถูกบอกผ่านภาพวาด มากกว่าผ่านคำกล่าวอ้างจากอินฟลูเอนเซอร์ผู้ไม่เคยลงพื้นที่จริง และในขณะที่คลิปปลอมจากฝั่งตรงข้ามยังคงเผยแพร่บนโลกออนไลน์ ความจริงกลับถูกวาดไว้ชัดเจนบนกำแพงปูน ที่ไม่มีใครลบได้ ไม่มีใครแบนได้ และไม่มีอัลกอริทึมใดกลบเกลื่อนได้